โอ้ ว้าว โอ้ บ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าว มีบ่ล่ะ โอ้พี่น้อง มีคือเก่าครับผมมันเป็นแปลนครับ โอ้ ปาดพี่น้องโอ้โอ้โอ้แตกแตกแตก สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พอกันกับบ่าวอีสานอีกแล้วครับมือนี้ กับการยามปลาไหลนะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมครับ ก็ใส่ไว้แต่มื้อวานเนาะครับผม มาค่ำๆคือเก่าครับผม เอาพี่น้องเราจะพาไปยามครับผม วันนี้ผมก็ใส่ทั้งเบิด สิบเจ็ดหลังครับผม มื้อวานนะครับผมใส่ทั้งเบิดสิบเจ็ดหลังนะครับ คนครับก็เพิ่นโอ้ไต่ขี้ไก่เดียนขายครับผมพี่น้อง เต็มไปเบิดเลยครับคน บ้านพี่น้องมีบ่ครับไต่ขี้ไก่เดียนขายครับผม <laughs> โอ้โลละยี่สิบกว่าบาทพุ่นพี่น้อง ขี้ไก่เดียนแพงกว่าเขาพุ่นครับ <laughs> คนเลยออกมาหาหลายครับผม เอา บ่เว้าบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว บ่าวอีสานสิพาไปยามปลาไหลครับผม ย่างไปนี่แหละครับ ไม้กับไม้เก่าๆนะครับผมซ้ำไม้เก่าๆ คือเก่าแหละครับว่าสิเป็นจั่งใดครับผม พี่น้องครับผม หลังแรกครับหลังแรกว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ลุ้นกันเลยครับ ไม้หม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อซานี่ บ่าวอีสานเคยมาใส่สองเที่ยแล้วครับ นี่หม่องเก่าเนาะ อันนี้ห้อยผู้เฒ่าแล้วครับมาใส่ บ่าวอีสานมาซ้ำอีกเนาะว่าสิเป็นจั่งใดครับผม สิมีบ่ครับ โอ้ บ่มีเลยครับผม ประเดิมหลังแรกอะคือเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่เด้อเหยื่อเหยื่อใส่เดือนคือเก่าล่ะครับผม แสดงว่าหมดครับผม เอาพี่น้อง หลังแรกอะ บ่คือแล้วครับไปหลังต่อไปครับผม พี่น้องครับฮอดอีกหลังครับผม หม่องที่บ่าวอีสานเคยได้หลายนะครับเนี่ย ใส่สองเทียแล้วนะครับผม นี่เทียที่สามครับ เป็นยังไงครับผม สิมีบ่ มันเบิดอีหลีเด้พี่น้อง เอามีจากตัวเด้อยามพอ อืม อืม ปลาคอครับพี่น้อง เยียนเบิดคักเบิดแหน่ มีแต่ปลาคอตัวหนึ่งครับปลาคอน้อย อืม ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ นี่หลังที่สามเนาะ หลังที่ แหลกสองเฝ้า เอา ขอให้เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ โห มีอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง น้อยๆครับ โอ้ ใครอยู่พี่น้องเอ้ยบ่พลาดครับ ไปพี่น้องไปอีกครับผมพี่น้องครับ มาหอดอีกหลังครับนี่ หมองนี้ใส่ไว้เป็นแปลนครับโอ้ บ่ต้องไปถามหรอกพี่น้องขนาดหมอง หลังหกหกก็บ่ถือครับ หลังเป็นแปลนนี่บ่ต้องไปถาม ทำใจไว้โลดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มันเบิดแล้วครับ บ่าวอีสานบ่ได้ไปหม้องใหม่ครับมาค่ำคือเก่า อยากน้ำเวียกน้ำหยังเนาะพี่น้องโอ้ ตอนใส่ก็บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องมัน มืดครับถึงค่ำแล้วครับ จั่งใดบ่าวอีสานบ่เคยเฟกบ่เคยปลอมอยู่แล้วพี่น้อง ของแท้หากินอีหลีครับ อือฮึ เอาพี่น้อง โอ้ พอแต่ความว่างเปล่าครับมื้อนี้ ไปหลังต่อไปครับ เอาพี่น้อง หอดอีกแล้วครับผม หม่องเก่าครับ ที่บ่าวอีสานเคยใส่ไปแล้วนะครับผม ลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ อู้ ว้าว ใครอยู่พี่น้องหลังนี่ โอ้ สามตัวอยู่ครับผม มีบักใหญ่ครับตัวหนึ่ง โอ้สามแต้มอยู่พี่น้องสามแต้มอยู่ โอ้ยังไข่ยังไข่โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับนี่เบิ่งเบิ่ง โอ้ใครอยู่ใครอยู่พี่น้องเอ้ย อย่ามาตั้ง หลังที่หาครับ จังใดครับผม เอาพี่น้อง ยังเหลืออีกหลายหลังอยู่ดอกพี่น้องเอามือนี่เฮา ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมานหมานมาแล้วครับผมหมานมาแล้วครับ ไปหลังต่อไปกันเลยครับผม พี่น้องครับ หอดอีกหลังครับผม มีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขอให้มีครับ โอ้ยนาน แตน ล้างให้ดีพี่น้องเอ้ย บ่ถือครับ ไปหลังต่อไปครับผม พี่น้องครับผม หอดอีกหมองแล้วครับนี่ วางได้พี่น้อง จะมีหรือไม่ครับผม จักแต้มในเด้อนี่ โอ้ บ่เฝ้าครับบ่เฝ้า สองสามตัวอยู่ครับผม โอ้สามฮือซี่นี่แหละพี่น้องแต่ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ รุ่นพัดแสบๆนี่แหละพี่น้อง เอา ถือว่าคืออยู่ครับผม มองนี่บ่าวอีสานใส่ไว้เจ็ดหลังครับแถวนี้ สองสามสาครับ เจ็ดหลังก็ถืออยู่สามหลังเนาะพี่น้องเนาะ หลังหนึ่งก็ซ้ำบ่ถือแล้วครับตัวเดียวหน่อยๆเนาะ ถืออยู่สองหลังแล้วครับ รวมๆแล้ว เอา เดี๋ยวบ่าวอีสานจะ พาไปยามอีกหม่องนะครับผมหม่องหันใส่ไว้สิบหลังครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะเยียนครับนี่ เอารุ่นงามๆครับ สามแต้มเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในนี่สามแต้มครับ เอาไปพี่น้องไปอีกครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิเทเบิ่งเนาะ มันถืออยู่สามหลังครับ หลังนี้ถือตัวเดียวครับนี่ ตัวเดียวครับ หนึ่งแต้ม เอาหลังที่สองครับผม หลังที่สองโอ้ ดอกนี่ มีบักใหญ่ตัวหนึ่งครับคุมอยู่ครับหนักดีอยู่ เอาเทให้เบิ่งพี่น้องมีสามแต้ม ลัวละเลยพี่น้อง มวนมวนเลยแต่มันถือพี่น้องนี่ หลังที่สามครับ ถืออยู่นะครับผม นี่ สามแต้มคือกันนะครับ เอา สามแต้มครับ เอา ถือว่าบ่พลาดดอกพี่น้องเอ้ย ถือว่าพอได้อยู่ครับผม ใส่เจ็ดลังในซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับ ปลาไหลมัน บ่หลายดอกพี่น้องมันอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องครับบ้านบ่าวอีสาน บ่ได้อยู่ทั่วไปนะครับผม อยู่เป็นจุดเป็นจุดครับ คันหม่องใดมีก็มีนำกันครับคันหม่องใดบ่มีก็บ่มีนำกันนะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวอีสานจะพาไปอีกสิบหลังครับผมอีกหม่องครับขี่รถไปนะครับผม อ่ะพี่น้องครับผม พอกันกับอีกหม่องแล้วครับนี่ กับเลาะสีแกงแล้วครับผม ขีดตะเวนสีขึ้นแล้วครับ หม่องนี้ใส่ไว้สิบหลังครับผม อาจจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะมือนี่ สิจวดบ่ครับหม่องนี้ก็ มาสัมเทียที่สองครับนี่ ว่ายังไงพี่น้อง จะมีหรือไม่ครับหลังแรกครับนี่ หลังแรกก็รู้ครับคันมีบ่มี ขอให้เข้าแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้อง ขอให้หมานเนาะพี่น้องเนาะ เอา หนึ่งสองสาม โอ้ มีตัวหนึ่งอยู่ครับผม ใหญ่เติบครับ เอา เป็นสัญญาณที่ดีแหละพี่น้อง ตัวใหญ่เติบตัวใหญ่เติบครับ เข้าตัวหนึ่ง เอา ไปอีกพี่น้องบ้านี้หลังต่อไปครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ อีกหลังอีกหลัง สิมีบ่พี่น้อง ใส่แปนโพดพี่น้องเอ้ยหม่องนี้ก็ได้ แล้วก็เอาปลาไหลกับบ่อยู่แปนบันไดดอก ผมยังคิดจังไดบุมื้อนี้ มื้อวาน เอาลองเบิ่งพี่น้องครับมันมีมันก็มาคือเก่าแล้วครับ มีบ่ล่ะ โอ้พี่น้อง มีคือเก่าครับผมมันเป็นแปลนครับ โอ้ สองแต้มใส่สวยครับ เป็นแปลนกับมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะมันมีเอียนครับ บ่เกี่ยวกันดอกพี่น้องเว้าแล้ว ขอแค่มีเอียนครับผม เอา หลังสองก็จัดมาอีกสองครับผม ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่านยังมีเอียนหลายอยู่ครับ นี่เนาะ นี่ครับผม สองแต้มสวยๆครับ เอา ไปอีกพี่น้องไปอีกครับ เอาหอดอีกหลังพี่น้อง หลังที่สามครับหมองนี่ จุดนี่ เป็นตะถืออยู่เด้พี่น้องหลังนี่ สิมีบ่ล่ะครับ ลุ้นพร้อมกันพี่น้อง เบาๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่น หนึ่งแต้มอยู่ครับผม นี่ครับ ใส่คือกันเบิดเลยครับผมมองนี่ ใส่สวยครับผม ตัวงามเลยครับไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม ใส่ละพี่น้องครับผม หอดอีกหลังหอดอีกหลัง มองนี่ใส่สามหลังครับซานี่ สาเบาอีสานเคยได้เอียนใหญ่ครับมือนั้น ได้ร้องอีกครับ แต่มือนั้นใส่สองหลังมันถือหลังเดียวครับมือนี้ก็เลยนำเบิ่งสามหลังรถพี่น้อง วัดดวงครับผม ลุ้นเบิ่งครับพี่น้องเนาะหามีบักใหญ่อีกคือมือนั้นครับ โอ้ ปาดพี่น้องโอ้โอ้โอ้แตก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  ปาดพี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ซานี่แม่พี่น้องเอ้ย มีเจ้าของแท้เลยครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย จักโตบุครับนี่ โอ้โอ้ง่าแตกง่าแตก ง่าเกียบแตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเดี๋ยวผมเปิดให้ปู เปิดได้บ่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสามแต้มหรือเปล่า แม่นแม่นพี่น้องสามแต้มครับ เอาหมานหมานหมาน สุดยอดอยู่ครับผม ไปหลังต่อไปครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งอีกครับ ใส่ไปสามหลังครับมงนี่ โอ้พี่น้องหลังแรกบ่าวอีสานนึกว่า สามตัวบ่แม่นครับ สองตัวสองตัวพี่น้อง มันตัวใหญ่ครับผมบ่าวอีสานนึกว่าสามตัวขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบ่ดีปานใดพี่น้อง <laughs> เอานี่อีกหลังหนึ่งครับนี่ วางได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อีกไงเด้อยามพอเอ้ยหลังนี่ บักเพิงอีกเด้อนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลุ้นพร้อมกันเด้อครับผม เอา หนึ่งสอง ว้าย ห่วยคือเป็นจั่งซี้พี่น้องหลังนี่ โอ้ย หลังนี่บ่มีจักตัว มันเป็นคือมื้อนั้นบ่พี่น้องเอ้ยมันถือหลังเดียวบ่ อืม เอาพี่น้องไปอีกหลังหนึ่งเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้องครับผม หลังที่สามเนาะพี่น้องเนาะสานี่ที่ว่าได้เอียนใหญ่ หมวดก้อนครับหยับมา ข้างๆกันครับ เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย อย่าบอกเด้อ อย่าบอกเด้อ ว่า โอ้ มีอยู่ นึกว่าจะสิบ่มีพี่น้อง มีหนึ่งแต้มครับใส่สวยเลยครับผมโอ้ ซานี่สุดยอดอยู่ครับผม นี่เจ้าของใหญ่ๆครับ ไปพี่น้องครับ ไปอีกพี่น้องไปอีก เอาพี่น้องครับผมเพิ่งยามได้หกหลังครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเทออกก่อนครับผมเผื่อมันดูดง่าออกครับ อันตรายครับผม หลังนี้ถือตัวหนึ่งครับผม หนึ่งแต้มครับนี่ ลงไปแล้วครับ ต้องขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ สันภาพมันดูบ่ดี เป็นบางช็อตก็ ผมถือกล้องผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บักนี่ของแท้ครับนี่ พี่น้อง บ่าวอีสานนึกว่ามันถือสามตัวโมแมนสองตัวครับ เอาพี่น้องเฮ้ยออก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  โอ้ เข้าไปแล้วพี่น้อง มันพุ่งขึ้นมาครับว่าไปเป่าเท่ครับ เนี่ยมันดีดออกครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับผม หลังนี้ก็ถือตัวหนึ่ง นี่ครับ เท่ครับ ไปแล้วครับผม หลังนี้ก็ สองแต้มครับ นี่ครับ นั่น หลังนี้แต้มเดียว แต้มเดียวครับหลังนี้ เยี่ยนโตงามดีอยู่ครับแถวนี้ ปึ๊บ ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งอีกสี่หลังครับผมว่าสิมีบ่ครับ มีบ่น้อพี่น้องหลังนี้ เป็นใส่ไว้ตื่นๆยังไง เอียงมาพี่น้อง โอ้ขี้ดินเขาตัวนี้ ขี้ดินเขาแบบนี้บ่มันน่าจะมีโอ้ ห่วยพี่น้อง ว้าว ผมนึกว่าแต่สิบ่มีพี่น้องเอ้ย มันเป็นขี้ดินโลเลครับหมองนี้ โอ้พี่น้องใส่สวยอีกแล้วครับผม สองแต้มเลยครับหมองนี้ใส่สวย นี่ครับโอ้หมานบ่พี่น้องครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สิบหลังอยู่นี่เขาตัวผ่านหลังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ครับ หมานหมานหมานไปหลังต่อไปพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับผมหอดอีกหลังครับผม วางเลยครับสาเดียวกันครับวังหันกับวังหันนะครับ ลุ่นเบิ้งพี่น้องเอ้ย ดินแน่นคือกันอีกแล้วพี่น้องเบิ้งลักษณะ เบาๆว้าว สองเหมือนเดิมครับ แต่ใส่เล็กครับ เดี๋ยวสั่นน้ำออกก่อนพี่น้อง นี่ครับผม ใส่เล็กครับผม ก็บ่ถือว่าเล็กดอกครับ พอพัดอยู่ครับผม เอา ไปอีกพี่น้องไปอีกเหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับผม ครับพี่น้องนี่ครับอีกหลังอีกหลัง หลังสุดท้ายนะครับผม ว่ายังไง ขอให้เข้าครับหลังสุดท้ายครับ ขออย่าให้พลาด นั่น มีอยู่หนึ่งแต้มอยู่พี่น้อง ถือว่าบ่พลาดดอกพี่น้องเอ้ย ใส่พ่อพัดอยู่ครับ หลุ่นพร้อมงาม เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งผลงานครับเทิงเบิด สิได้หลายส่ำใดครับ พี่น้องครับ สามหลังสุดท้ายครับที่ติด อีกหลังหนึ่งบ่ติดนะครับผม นี่ครับ สองแต้ม ปึ๊บ สองดอก หลังนี้ สองคือกันครับนี่ รุ่นใหญ่เติบ เทลงไป หลังที่สาม หนึ่งดอกนะครับ ใส่ทั้งเบิดสิบเจ็ดหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับพี่น้องผลงานที่ได้ครับ โอ้มานมานพี่น้อง น่าจะ แปรสามโลแล้วครับนี่ นี่เนาะ น่าจะแปรสามโลได้ครับมือนี่ โอ้ สุดยอดบ่พี่น้อง โอ้บ่แม่นสิหลายกว่าสามอยู่บ่ หอดสามแท้ละพี่น้อง ต้องหอดแล้วครับ มันหลายอยู่ครับแล้วมันตัวใหญ่เบิ่งตัวนี้อู้บักเพิงครับนี่ เอาพี่น้องมานมานคือเก่าครับผมบ่าวอีสานมื้อนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่เนาะตุ่มสิบเจ็ดหลังครับผมกับปลาไหลหมานหมานครับเหยื่อกับเหยื่อใส่เดือนฝักคือเก่าครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งจนว่าจบคลิปนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมใส่ปลาไหลนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมนะครับ ผมในคลิปนี้จนว่าจบคลิปครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ มีความสุขทุกๆท่านครับผมให้ได้เข้าหลายๆครับปีนี้นี่ครับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้จะพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็สวัสดีครับ